ความรวยมันฟรีเงินเต็มอากาศธนาคารจักรวาลเนี่ยให้เรากดใช้ได้ตลอดเวลาขอให้เรามีเป้าหมายมาแล้วก็มีเครื่องมือในการแปลงพลังงานเป็นสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น มันง่ายกว่าเราเรียนปริญญา4 ปีเอาละกันนะลูกนะ เราทุ่มทุนทุ่มเทแค่แบบ1 เดือนเต็มเรียนวิชานี้กับแม่หว้าเนี่ย พูดตรงๆถ้าหนูอยู่กับแม่เกิน21 วันอะ เซลล์ในตัวหนูก็เปลี่ยนแล้ว และถ้าอยู่นานพอนะเอาเปลี่ยนแบบจำตัวเองไม่ได้เลยตามหลักวิทยาศาสตร์บอกว่า เซลล์มันจะถูกเปลี่ยนถ่ายทุกๆ 7-11 วันถูกปะแต่ถ้าอยู่กับแม่อย่างแบบเอาแบบเปลี่ยนหัวจรดเท้าอนูเซลล์เปลี่ยนแปลง neuron เอ็กซอนเดินทางสายใหม่หมดเลยอันนั้นก็คือ11 เดือน หัวจรดเท้าอ่ะเปลี่ยนตั้งแต่หน้ายันเท้าอ่ะ เพราะเซลล์เปลี่ยนร่างกายก็จะเปลี่ยนแปลงตามเซลล์ข้างใน เซลล์ล้านล้านเซลล์ในร่างกายเราอะตายตลอดเวลาแล้วก็เกิดใหม่ตลอดเวลา สมมุติว่าเราฟังแม่1 ชั่วโมงในไลฟ์เนี้ยมันจะมีเซลล์ที่ตายอ่ะออกไปในตอนเนี้ยแล้วมันก็เกิดใหม่ตอนที่มันแบบเออว่ะใช่ว่ะจริงว่ะเซลล์เกิดใหม่เลย รู้ว่ามันสุดยอดขนาดไหนกับการนั่งฟังไลฟ์ของแม่เนี่ยวันละ1 ชั่วโมงอะ แล้วในขณะเดียวกันเซลล์ที่มันตายก็ตายไปค่ะแต่เซลล์ใหม่ที่มันเกิดในระหว่างไลฟ์เนี่ยมันเป็นเซลล์ทรงพลังอะ ดังนั้นการที่ฟังแม่ไลฟ์1 ชั่วโมงทุกวันแบบเนี้ยแม่พูดตรงๆนะแม่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการที่แม่เอาตัวเองไปจุ่มอยู่กับครูบาอาจารย์ที่พลังงานสูงกว่าแม่ แล้วแม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยแม่อยู่แบบเอาว่า8 ชั่วโมงอะ8 ชั่วโมงนอน8 ชั่วโมงทำงานอีก8 ชั่วโมงแม่จุ่มตัวอยู่กับครูบาอาจารย์แบบคนที่พลังงานสูงกว่าเราอะ เผลอแป๊บเดียวพลังในตัวแม่งเปลี่ยนเว้ย